ต่อไปนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของกลุ่มมอร์มอนนะครับ ที่เป็นกลุ่มที่เขาอ้างตัวเขาว่าเป็นคริสเตียนแต่แท้ที่จริงเขาไม่ใช่คริสเตียนนะฮะ อย่าไปหลงเชื่อนะครับและตอนนี้กลุ่มนี้กำลังระบาดไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นเขาอยู่ที่อเมริกานะฮะ ต่อไปนี้นะครับคือความเชื่อที่ผิดเพี้ยนของเขานะครับก็คือข้อหนึ่ง เขาเชื่อว่ามีพระเจ้ามากมายหลายล้านองค์อยู่บนสวรรค์และแต่ละองค์นะครับก็ครอบครอง จักรวาลหรือโลกแต่ละโลก และข้อที่สองนะครับก็คือพระเจ้ามีเมียหลายคนได้และ มีลูกๆนะครับเต็มไปหมดในสวรรค์นะฮะ ข้อสามนะครับพระเจ้าองค์ที่มาทำงานกับโลกของเรานี้นะฮะโลกใบนี้ก็คือพระเจ้าองค์เล็กๆองค์หนึ่งในสวรรค์ที่ชื่อว่าเอโลฮิม ซึ่งพระเจ้าเอโลฮิมนี้นะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นมนุษย์ และพัฒนาขึ้นใช้ชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม ตายเพื่อไถ่บาปมนุษย์ใน โลกก่อนนะฮะ แล้วก็ ต่อมาก็ได้รับการสถาปนานะครับขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และกลายเป็นพระเจ้าองค์หนึ่งคือพระเจ้าเอโลฮิมเนี่ย แล้วทีนี้นะครับพระเจ้าองค์นี้ก็มีภรรยา และ มีลูกๆเต็มไปหมดในสวรรค์ และ มีสองคนนะครับที่เป็นพี่น้องกัน ในท่ามกลางลูกๆของเขาก็คือพระเยซูและลูซิเฟอร์ก็คือซาตานเขาสอนว่านะครับซาตานกับพระเยซูเป็นพี่น้องกัน ในท่ามกลาง ลูกๆหลายคนของพระเจ้าเอโลฮิมเขาสอนว่านะครับซาตานเป็นพี่ชายและพระเยซูเป็นน้องชายนะครับก่อนที่พระเยซูก่อนที่พระเยซูจะเสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ก็คือใน คณะกรรมการของสวรรค์ตกลงกันนะครับว่าจะโหวตให้ใครลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เพื่อไถ่บาปโลกนี้ซาตานอาสาสมัครลงมา แต่ในที่สุดกรรมการของสวรรค์นะครับก็ตกลง ให้พระเยซูเสด็จลงมา แล้วซาตานก็โกรธแค้นนะครับก็เลยลงมาทำลายโลกนี้ขัดขวางการทำงานของพระเยซูและมอร์มอนยังสอนอีกนะครับว่าพระเจ้าเอโลฮิมเนี่ยลงมายังโลกนี้และ มีเพศสัมพันธ์กับนางมารีและนางมารีนะครับก็ตั้งครรภ์ บังเกิดเป็นพระเยซูนี่เองมอร์มอนยังสอนอีกนะครับว่าพระเยซูประสูติที่กรุงเยรูซาเล็มไม่ใช่บ้านเบธเลเฮม และหลังจากนั้นเมื่อพระองค์โตนะครับก็มาอยู่ที่บ้านเบธเลเฮม เท่าที่ผ่านมาก็น่ากลัวแล้วใช่ไหม โอเคนะครับข้อต่อไปนะฮะก็คือเมื่อมนุษย์ทำดีเชื่อฟังพระเจ้านะครับวันหนึ่งเขาตายไปเขาก็จะได้เลื่อนขั้นนะครับเลื่อนชั้น ให้เป็นพระเจ้าองค์หนึ่งในสวรรค์นะฮะ อันนี้คือคำสอนเพี้ยนของเขานะครับและข้อต่อไปก็คือเราอยู่ในโลกนี้เพื่อนำคนมาเชื่อพระเจ้าและเราที่เป็นคนเขาบอกว่าเขาเป็นมอร์มอนเนี่ยคือมีภรรยาหลายคนได้มีเมียหลายคนได้นะครับ และข้อต่อไปนะฮะก็คือเมื่อพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดใช่ไหมและ การดำเนินชีวิตของมอร์มอนจะต้องเชื่อพระเยซูหนึ่งนะครับและสองก็คือรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์รักษาพระบัญญัติเชื่อฟังพระเจ้าจนถึงที่สุด และเมื่อชีวิตบริสุทธิ์เนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาสถาปนาให้กลายเป็นพระเจ้าเมื่อเขาตายไปแล้ว และสำหรับคนที่รอดนะครับก็คือคนที่เข้าโบสถ์มอร์มอนเท่านั้นที่เชื่อในกลุ่มเขา และคนที่เชื่อพระเยซูและเข้ากลุ่มคริสเตียนกลุ่มอื่นๆนะครับก็มีก็ไม่มีโอกาสที่จะรอดได้นะฮะ กลุ่มมอร์มอนยังสอนอีกว่าถ้าสามีภรรยานะครับไปแต่งงานกันที่พระวิหารนะฮะและโดยเฉพาะเป็นพระวิหารในอเมริกา ซึ่งเป็นพระวิหารที่ใหญ่ที่สุด ก็จะอยู่ร่วมกันอยู่บนสวรรค์ชั่วนิจนิรันดร์และจะเป็น พระเจ้าที่ไปครอบครองโลกอื่นอีกต่อไปนะครับ สำหรับกลุ่มมอร์มอนฮะสอนว่าห้ามดื่มกาแฟห้ามดื่มโซดาหรือน้ำโคลานะครับ และห้ามดื่มเหล้าหรืออะไรก็ตามที่มีแอลกอฮอล์นะครับ กลุ่มมอร์มอนถ้าหากว่า ได้เข้าเป็นสมาชิกที่ถาวรของเขาคือสมบูรณ์แล้วนะครับเขาจะเรียกร้องให้ถวายสิบลด และเขาจะเตือนนะครับเป็นระยะระยะถ้าหากไม่ถวายนะฮะก็จะต้องถูกไล่ออกจากกลุ่ม และการที่ถูกไล่ออกจากกลุ่มเนี่ยก็คือการถูกสาปแช่งเลยนะคือไม่มีโอกาสที่จะได้รอดชีวิตของเขาจะต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่งของกลุ่มนี้ตลอดไปและเชื่อว่าเป็นคำสาปแช่งที่มาจากพระเจ้าด้วยนะครับกลุ่มมอร์มอนนะครับยังสอนอีกว่าเราสามารถบัพติศมาให้คนที่ตายไปแล้วได้คือสมมุติว่าถ้าหากเรามีญาติมีเพื่อนมีคนในครอบครัวนะครับที่ไม่เชื่อพระเจ้าและเขาเสียชีวิตนะฮะแต่เราเนี่ยผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่และอยู่ในกลุ่มมอร์มอนเราสามารถบัพติศมารับบัพติศมาแทนคนนั้นได้เพื่อให้เขา ได้ขึ้นสวรรค์หรือได้รอดพ้นนะครับ สำหรับความเชื่อของมอร์มอนนะครับคือ มนุษย์นะครับก่อนที่จะมาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยแท้ที่จริงก็คือวิญญาณที่อยู่บนสวรรค์ วิญญาณที่อยู่บนสวรรค์นะครับมีสองประเภทนะฮะคือวิญญาณของผู้ดี และวิญญาณของผู้ไม่ดีคือผู้ร้ายนะครับ และวิญญาณของผู้ดีเนี่ยก็คือคนที่ลงมาบังเกิดอยู่ในโลกนี้และดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเชื่อพระเยซูรักษาพระบัญญัติให้ครบและอยู่ในกลุ่มของมอร์มอนและเมื่อตายไปนะครับเขาก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์และรับ ร่างกายที่สมบูรณ์ครบถ้วน ส่วนวิญญาณผู้ร้ายนะฮะก็คือคนที่ลงมาในโลกนี้และไม่เชื่อพระเยซูและไม่ได้ดำเนินชีวิตอยู่ใต้พระบัญญัติของพระเจ้าอันนี้คือผู้ร้ายที่มาจากสวรรค์ที่มาบังเกิดนะครับสำหรับเรื่องราวในพระคัมภีร์มอร์มอนนะครับ เราจะเห็นว่าแผนที่ชื่อเมือง ชื่อกษัตริย์ ชื่อเผ่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับที่อยู่ในหนังสือมอร์มอนของเขาเนี่ยจะไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรยืนยัน เหรียญเงินเหรียญทองที่เขาใช้กันอาวุธที่เขาใช้ แล้วก็ โจเซฟนะครับเขียนหนังสือมอร์มอนเนี่ยเขาบอกว่าที่อเมริกาสมัยก่อนที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อประกาศตอนนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คัมภีร์มอร์มอนของเขานะครับกล่าวว่ามีแต่แท้ที่จริงไม่มีนะฮะเมื่อก่อนเนี่ย ตั้งแต่สมัยเริ่มแรก ม้าก็ยังไม่มีและสัตว์อีกหลายหลายชนิดก็ไม่มี พืชผักข้าวอยู่ในอเมริกานะครับหลายชนิดยังไม่มี แต่เขาอ้างว่ามีหมด นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่ามอร์มอนเนี่ยเขาสอนเขาเขียนหนังสือไว้แล้วเขาอ้างว่าพระเจ้าเปิดเผยพระเจ้าแปลให้เขาเขียน หนังสือแผ่นทองคำซึ่งเขาอ้างว่าเป็นหนังสือของอับราฮัมที่เขียนเรื่องราวของพระเจ้าไว้แต่แท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งที่เขาเขียนนะครับในหนังสือมอร์มอนเนี่ยไม่มีหลักฐานไม่มีพยานไม่มีชื่อเมืองไม่มีชื่อคน ไม่มีชื่อเผ่านี้เผ่าโน้นที่เขาเขียนไว้ไม่มีอะไรเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวเหรียญเงินเหรียญทอง เครื่องใช้ อาวุธ สัตว์ที่เขาอ้างว่ามีในหนังสือมอร์มอนของเขาที่อยู่ในสมัยก่อนๆอยู่ในประเทศอเมริกา มันไม่มีนะครับ และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสูญเสียสมาชิกในแต่ละปีนะครับเขาเขาเสียสมาชิกอย่างมากมายหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนนะฮะที่ออกมาจากกลุ่มมอร์มอน แต่ก็ยังมีคนที่หลงเชื่อเข้าไปร่วมกลุ่มเขาแต่ละปีเพราะว่าเขาขยันมากนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐนะฮะและตอนนี้นะครับเขาไปตั้งโบสถ์อยู่ทั่วโลกนะฮะและอ้างตัวเขาใช้พระคัมภีร์ของเรานะครับคือพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่แต่เขาใช้พระคัมภีร์มอร์มอนเป็นหลักนะครับ เมื่อ คนใดคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในกลุ่มของมอร์มอนเขาจะใช้พระคัมภีร์แบบปกตินะฮะคือพระคัมภีร์ของที่คริสเตียนใช้ แต่เมื่อนานเข้านะครับเขาจะเน้นที่หนังสือมอร์มอนหรือพระคัมภีร์มอร์มอนของเขา และรูปนะครับ รูปที่บ้านของ กลุ่มมอร์มอนเนี่ยและเขาจะเห็นความให้ความสำคัญของโจเซฟสมิธเนี่ยมากกว่าพระเยซูเสียอีก สาเหตุก็เพราะว่า เขาขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้โจเซฟสมิธมา เปิดเผยข่าวดีอยู่ในประเทศอเมริกานี้ และพระเยซูนะครับไม่มีความสำคัญเท่ากับโจเซฟสมิธนะฮะถามว่าผมเอามาจากไหน เมื่อก่อนผมเคยเป็นมอร์มอนผมเคยเข้ามอร์มอนในช่วงระยะหนึ่ง และผมเคยค้นเคยเรียนรู้เคยแสวงหาเคยขุดค้นนะครับเพราะว่าความเชื่อของเขาเนี่ยมันมันแปลกมากๆมันไม่เหมือนกับคริสมันไม่เหมือนกับความเชื่อของคริสเตียนเรา และถ้าหากว่าพี่น้องสนใจอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ใน YouTube นะครับให้พี่น้องเขียนว่า Mormon Expose คือ Mormon Expose นะครับ พี่น้องดูที่จอนะฮะและพี่น้องจะพบว่ามีคนเขียนหลักฐานพยานเต็มไปหมดเลยที่พูดถึงเรื่องการเชื่อผิดของมอร์มอนเพื่อเปิดเผยในสิ่งที่เขาสอนผิดเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้และสมาชิกกลุ่มมอร์มอนนะครับเขาหนีออกมาเพราะการช่วยเหลือของพี่น้องที่ทำเป็นหนังสือเขียนหนังสือแล้วก็ลง YouTube ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับเขาพยายามช่วยเหลือสมาชิกกลุ่มเหล่านี้ให้ออกมาและพระเจ้าก็ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับให้เกิดผล เขาสูญเสียสมาชิกมากมาย แต่น่าเสียดายนะครับที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนหลงเชื่อเข้าไปร่วมกลุ่มเขา